สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องคนไทยเฮาเนาะครับเนาะบ่ว่าจะอยู่เกาหลีหรือว่าอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พี่น้องคนไทยเฮาอยู่ในเกาหลีนี่ก็รู้สึกว่าจะเสียชีวิตกันเรื่อยๆด้วยหลายสาเหตุนะครับพี่น้อง คือจังผมเคยเว้าไปแล้วว่าคนไทยน่ะเสียชีวิตปีหนึ่งเป็นร้อย บางคนก็ว่าผมเว้าเกินความเป็นจริง ที่จริงผมบ่ได้เว้าเกินความเป็นจริงล่ะ ผมไปฟังพระเพิ่นเว้ามาแล้วนะครับ พระอยู่วัดอิหยังนะวัดพุทธารามบ่อยู่อันซันเพิ่นเว้าอยู่ว่าคนไทยเสียชีวิตในเกาหลีนี่ปีหนึ่งเป็นร้อยนะครับ วันที่15ก็เสียชีวิตเป็นคนหนึ่งนะครับคนอายุยังน้อยอยู่ ผมก็เลยโพสต์ไปทาง TikTok ผมประกาศหาไปทาง TikTok ประกาศหาญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ สุดท้ายแล้วก็เห็นคนมาคอมเมนต์ผมอยู่ว่า ญาติเพิ่นติดต่อมาแล้วนะครับญาติติดต่อมาแล้วนะผมก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นคนบ้านใดได้ยินว่าเป็นคนอุดร ผมโพสต์ไปทาง TikTok คนเบิ่งตอนนี้ 200,000 กว่า 200,000 กว่ายอดวิวแล้ว การแชร์น่าจะเยอะมากแล้วนะครับ ของช่อง TikTok สนองวรรณษานะครับพี่น้อง แล้วบัดที่นี้ เรื่องราวมันเปลี่ยนไปจังซี่บัดที่นี้ คือรู้ว่าญาติติดต่อมาแล้ว แต่ก่อนที่น้องเขาจะเสียชีวิตน่ะ มีคนคนหนึ่งเพิ่นเป็นล่าม ล่ามนี่เพิ่นพาน้องไปตรวจโรคเพราะว่าน้องขอความช่วยเหลือไปทางกลุ่มว่าต้องการตรวจโรคเพราะว่าน้องเขาป่วย ที่นี่ล่ามก็เลยอาสาพาน้องนี่ไปตรวจโรควันที่19วันที่19นะครับผม แล้วบัดที่นี่ พอหลังจากวันที่19ปุ๊บวันที่20ล่ามโทรหาน้องเขาบ่ติด โทรหาทางแชทโทรจังได๋ก็บ่ติดเลย ล่ามก็เลยสงสัยว่าน้องเขาอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่19เดือนที่แล้วหรือใดบ่รู้บ่แน่ใจ นะครับ เดือนที่แล้วนะที่ว่าล่ามพาไปเดือนที่แล้ววันที่19แล้วก็ติดต่อน้องบ่ได้อีกเลย แต่ว่าในที่เขาเจ้ามาแชร์กันในกลุ่มน่ะว่า น้องเขาเสียชีวิตวันที่15เดือนนี้ แต่ว่าล่ามสงสัยว่าอาจจะเสียชีวิตก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเจอหรือเปล่าบ่รู้เพราะว่า วันที่19เดือนที่แล้วล่ามพาไปตรวจโรค แล้วไปตรวจโรคก็ยังบ่ทันได้ออกที่นี่ล่ามเพิ่นกลับไปพักเพิ่นกลับบ้านเข้ามาเลยเห็นคลิปผมใน TikTok ว่า มีคนไทยเสียชีวิตชื่อเดียวกันกับที่เพิ่นพาไปเพิ่นก็เลยสงสัยว่า น้องเขาอาจจะเสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วที่สำคัญ ล่ามเพิ่นบอกว่า เพิ่นต้องการให้ญาตินี่ติดต่อมาหาเพิ่นนะครับกาผู้ใดที่ฟังผมอยู่นี่ก็แชร์ไปก็ได้นะครับพี่น้องว่าเป็นคนอุดรเท่านี้ล่ะ ว่าตอนนี้ว่าญาติรับรู้แล้วญาติรับรู้แล้วขอให้ญาติเนี่ย แอดเฟซสนองวรรณษามาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ติดต่อไปหาล่ามอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าล่ามเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะติดต่อหรือว่า ประสานงานไปทางกงสุลเอ่ยประสานงานไปทางอิหยังหน่วยงานต่างๆช่วยเหลือ ล่ามต้องการที่จะช่วยเหลือเคสนี้นะครับเพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนสุดท้ายที่ได้พาน้องไปหาหมอ นะครับ เพิ่นก็เลยว่าต้องการช่วยเหลือด่วน ต้องการช่วยเหลือน้อง สงสารน้อง เพราะว่าเราเป็นคนที่พาน้องไปหาหมอ เราเป็นคนที่เห็นน้องเป็นครั้งสุดท้าย แกว่าจั่งซี้ เพราะว่าหลังจากพาไปหาหมอวันที่ 19 เดือนที่แล้ว แล้ววันที่ 20 แกก็พยายามติดต่อโทรไป แต่ว่าบ่รับสาย นั่นล่ะ แล้วแกก็กลับบ้านไปนะครับ ผู้ใดที่เป็นญาติของนายรังสิมันต์นะครับเด้อ รังสิมันต์ นาถมทอง ที่ผมประกาศไปทางติ๊กต็อกนั่นแหละว่าให้ตามหาญาติ แต่ว่าตอนนี้ว่าญาติติดต่อมาแล้วนะครับ ผู้ใดเป็นญาติของนายรังสิมันต์ นาถมทองนี่ คนอุดรนี่ที่เสียชีวิตนี่ ก็ลองแอดเฟซสนอง วรรณษามาเด้อครับเด้อ ผมจะให้ติดต่อไปหาล่าม ให้ล่ามเพิ่นประสานงานไปทางสถานทูตเอ่ย อย่างต่างๆ เพิ่นจะได้ช่วยเหลือกันเรื่องต่างๆ หรือว่ามีคนจัดการให้แล้วหรือยัง มีคนจัดการเรื่องนี้หรือยัง ล่ามอยากรู้ ล่ามอยากรู้ ล่ามอยากช่วยเหลือ เพิ่นสงสารนะครับพี่น้อง อันนี้ผมก็เลยต้องมาเว้าในยูทูบอีกนะครับ เพราะว่าแชร์ไปทางติ๊กต็อกก็เว้าไปสองสามคลิปแล้ว คนก็กำลังเบิ่งหลายนะครับพี่น้อง พี่น้องก็ลองแชร์ไปถึงญาติพี่น้องเพิ่นนะครับเด้อ จักหน่อยช่วยเหลือกันครับพี่น้อง คนไทยเฮากัน เป็นพี่น้องคนไทย คนไทยนำกันก็มีหยังก็ช่วยเหลือกัน ผมก็ช่วยได้แค่นี้ล่ะ <laughs> ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องคนไทยเฮา ผู้ใดอยู่ไสก็ขอให้รักษาสุขภาพไปแล้วกัน เกาหลีก็บ่ธรรมดา เรื่องอากาศมันแปรปรวนนะครับพี่น้อง ก็คนไทยเฮาก็ยอมรับว่าเทิงเจ็บเทิงป่วย ป่วยอยู่โรงพยาบาลก็เยอะ ป่วยแล้วเสียชีวิตแล้วบ่มีญาติ ตายแบบบ่มีญาติก็มี จนเอาไปมาได้เผากับศพที่เขามีเงินอันที่เขาเจ้าบริจาคกันมา เอาไปมาได้มาเผาใส่กันเลยก็มี เพราะว่าบ่มีญาติติดต่อไป แบบนี้ก็มีครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเรื่องเว้าเล่นนะครับเด้อ ก็ฝากถึงพี่น้องคนไทยเฮา ขอให้รักษาสุขภาพ แต่ว่ากรณีของน้องคนนี้เห็นว่าน้องแกเป็นมะเร็งลำไส้นะ เห็นคนมาคอมเมนต์ผมในติ๊กต็อก เป็นมะเร็งลำไส้นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ผู้ใดอยู่ไสหรือว่าทำงานเกี่ยวกับหยังก็ขอให้ระมัดระวัง แล้วก็ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอ ขอให้รักษาสุขภาพเจ้าของ อันใดมันหนักหนาเกินไปเฮาก็เพลาๆลงนะครับพี่น้อง เป็นห่วงพี่น้องคนไทยนะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนอง วรรณษาตลอดมานะครับเด้อ ผมสิทำโอครับมื้อนี้ เลิกโอ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มทุกมื้อ ถ้าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ผู้ใดก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ผมยุ่งคักอีหลีครับผม ก็ฝากแชร์ไปนะครับผม เป็นตาอีโตนน้องๆคนไทยเฮานะครับเนาะ ผู้ใดเป็นญาติของนายรังสิมันต์ก็ลองติดต่อสนอง วรรณษามา แอดเฟซสนอง วรรณษามา จะติดต่อล่ามให้เด้อครับเด้อ เพิ่นต้องการช่วยเหลือด่วนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ